สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องทำเองได้ของเรานะครับ จะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ การใช้ประโยชน์จากหัวปั๊มที่ไม่ใช้แล้วนะครับ ที่น้ำยาในขวดหมดแล้วนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับ วิธีการนำมาใช้ประโยชน์นะครับ เราจะใช้เฉพาะหัวปั๊มนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้สายยางนะครับ ยาวประมาณ 1 เมตรนะครับ แล้วเราจะนำสายยางมาใส่ที่หลอดดูดของหัวปั๊มนะครับ ให้แน่นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราจะใช้สายยางนี้นะครับ ดูดน้ำมันในรถนะครับ ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ และน้ำมันในรถก็เหลือน้อยนะครับ ไม่ถึงครึ่งถังนะครับ ไม่สามารถดูดออกมาแบบกาลักน้ำได้นะครับ เราต้องใช้หัวปั๊มแบบนี้นะครับ ถึงจะ ปั๊มออกมาได้นะครับ ถ้าน้ำมันในถังรถเหลือเยอะก็คงไม่เป็นปัญหานะครับ ก็สามารถปากดูดออกมาได้เลยนะครับ แต่นี้น้ำมันในรถไม่มีด้วยนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการใช้หัวปั๊มให้เป็นประโยชน์นะครับ เราจะใช้หัวปั๊มและขวด น้ำอัดลมนะครับ มันจะเข้ากันได้พอดีเลยนะครับ จากนั้นเราจะใช้สายยางครับเพราะหลอดมันสั้นไปนะครับ เราต้องให้ หลอดยาวถึงก้นขวดนะครับ จะตัดสายยางต่อนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ สายยางถึงก้นขวดเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเทน้ำมันพืชนะครับที่ใช้แล้วนะครับ ใส่ลงไปในขวดนะครับ เราจะใช้ขวดอย่างอื่นก็ไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะ เกลียวขวดกับหัวปั๊มมีดเข้ากันนะครับ ต้องใช้ขวดน้ำอัดลมนะครับ เราจะใช้น้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับ เอาไว้เพื่อก่อไฟนะครับ ให้ติดง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เราจะใช้เทก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้หัวปั๊มก็ได้นะครับ แต่ว่า มันจะไม่กระจายเหมือนหัวปั๊มนะครับ อาจจะเปลืองมากกว่าหัวปั๊มด้วยนะครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับ2เทคนิคกับการใช้ประโยชน์จากหัวปั๊มนะครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ หากผู้ชมท่านใดได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ